ครับผมข้าวโพดจาก The 55 รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The 55 รีวิวครับ The 55 Update กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
กับ EP นี้วิเคราะห์ก่อนเกมศึกฟุตบอล Europa League รอบรองชนะเลิศนัดที่ 1
อ้าวครับผม
แมตช์สำคัญแห่งชีวิต
นี่ ยูโรปายูโรปา
ใช่ก็ต้องบอกว่าแมนยูจะมี ติดไม้ติดมือในฤดูกาลนี้หรือเปล่าขึ้นกับ2แมตช์นี้แหละก็คือแมตช์นี้แล้วก็แมตช์ถัดไป
ครับ อืม
ผมก็เชื่อว่าแฟนแมนยูทุกๆคนก็คง ลุ้นกันเหนื่อยอะนัดเนี้ย
อืมครับ
พอดูจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาของแมนยูแล้วบอกโอ้โห ไปเยือนแอตเลติกบิลเบาที่สเปน
ครับ
ก็ถือว่า หนักนะในมุมผมดูว่าหนักนะ
มันมันไม่เบานะแต่ชื่อเขาเบา
แต่เอานะ บิลเบาแต่ไม่เบา
<laughs> ครับผม
เอานะอีกแค่2นัดอ่ะผมก็อยากให้นักเตะแมนยูขออย่างเดียวอ่ะขอให้เล่นแบบเต็มที่อ่ะ
อืมครับ
เพราะว่าถ้าคุณผ่านบิลเบาได้อ่ะ นัดชิงอ่ะมันเป็นสเปอร์หรือโบโดกลิมอ่ะซึ่งผมว่า น่าจะเบากับแอตเลติกบิลเบาอ่ะ
แน่นอนครับ
แล้วนัดชิงคือจริงๆอันเนี้ยบิลเบาเขาก็มีแรงอยากชิงอยู่แล้วเพราะว่านัดชิงเล่นที่บ้านเขาไง
<laughs> อืม นะนะครับผม
โอเคครับอ่ะ EP นี้ แมนยูไปเยือนแอตเลติกบิลเบาอันนี้เราอัปเดตกันเป็นคืนวันอังคารที่29เมษายน
นะครับผม
ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็เป็นก่อนเกม2วันนะซึ่งรูเบน อโมริมยังไม่ได้ออกมาอัปเดต นักเตะ
อืม
แต่เอาคร่าวๆเนี่ยจากเกมบอลมัดที่ผ่านมาที่เห็นกลับมาแล้วก็คือลุคชอ
นะ นี่นะ
ผอ.โรงพยาบาลผมเล่นเต็ม90นาทีนะครับนัดที่แล้วอ่ะ
นี่แล้วเล่นดีซะด้วยครับ
ใช่แล้วเล่นดีซะด้วยแล้วก็มีเมสันเมาส์ที่ถูกเปลี่ยนลงมา
ครับ
แต่คราวนี้มันมีข่าวดีออกมาว่ามีนักเตะ3คนของแมนยูที่น่าจะกลับมาแต่ว่าเกมนี้น่าจะยังไม่ฟิต
นะครับ
แต่คิดว่าในเกมสุดสัปดาห์ถัดไปก่อนที่จะเจอบิลเบาอีกนัดนึงเนี่ยในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เขาบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะเห็นโทบี้คอลลิเยอร์1คนละ
ครับอืม
คนที่2คือมัตไทเดลิส
เอ้าดาลิสครับโอ้โห
และคนสุดท้ายคนที่3ครับที่ผมว่าแฟนแมนยูหลายคนอยากเห็นคืออามัดเดียโล
เฮ้ยอ่า
เขาบอก3คนนี้มีสิทธิ์ที่จะเหมือนกลับมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดก่อนในศึกพรีเมียร์ลีกมาเรียกว่ายืดเส้นยืดสายหน่อย
อืม
แล้วคราวนี้นัดที่2ที่แมนยูจะกลับมาเล่นในบ้านเจอแอตเลติกบิลเบาเนี่ย
ครับ
3คนนี้มีสิทธิ์ที่จะกลับมาลงสนาม
อืม
จริงๆถ้าตามทางการนี้เขาจะเรียกแอตเลติกคลับเนาะเขาจะไม่ได้เรียกบิลเบาเหมือนบ้านเรา
ครับ
เกมนี้แมนยูก็จะไปเยือนแอตเลติกบิลเบาที่ซันมาเมสเนาะคืนวันพฤหัสที่1 พฤษภาคม
นะ ครับ
ตีสอง
โอ้โหครับดึกนิด
ก็เกมยุโรปอันนี้อยู่แล้วก็เวลาตีสองก็คือเป็นคืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์
ดี นะใช่เลยครับ
จริงๆมันเป็นวันศุกร์นั่นแหละถ้านับเวลาทางการเป็นวันศุกร์แต่ว่าอันนี้เรากลัวงงเราเอาเป็นวันพฤหัสแล้วกันคืนวันพฤหัส
คืนพฤหัสครับ
ครับผม คราวนี้ผลงานนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับแมนยูเพิ่งบุกไปเสมอบอร์นมัธมา 1-1
นี่ครับผม
ส่วนแอตเลติกบิลเบาเล่นในบ้านชนะลาสพาลมาสมา 1-0
นี่
ก็ยอมรับว่าผมก็ไม่ค่อยได้ดูบอลหมายถึงไม่ได้ดูฟอร์มของแอตเลติกบิลเบาสักเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ครับ
ปกติถ้าดูลาลิก้าสเปนส่วนใหญ่ก็จะดูบาร์เซโลนาเรอัลมาดริด
อืม
แอตเลติโกมาดริดอันเนี้ยที่ดูบ่อยนะบิลเบา
ครับ
ไม่ค่อยเห็นฟอร์มอ่ะ อันดับตารางคะแนนในลีกครับเทียบกันแมนยูอยู่อันดับ14ครับมี39คะแนน
ครับ นี่
ฤดูกาลนี้ชนะ10เสมอ9แพ้ไปแล้ว15นัด
โอ้โห ครับ
ถือว่าแพ้เยอะมากสำหรับแมนยูในฤดูกาลนี้เนาะ
ครับ
ส่วนแอตเลติกบิลเบาลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ที่สี่แล้วนะ
อันดับที่ 4ในลาลิก้าเขาพูด
เอาเรื่องเหมือนกันนะ
แข็งไม่แข็งก็ว่ากันเลย33นัดชนะ16เสมอ12เขาเพิ่งแพ้5เองอะ
ครับผม เออดีแหละครับโอ้
มี60คะแนนน่ะ
ครับ โอ้ไม่
ถ้าเทียบปอนด์ต่อปอนด์ในตารางพรีเมียร์ลีกอะแมนยูเป็นรองยับอะผมบอกเลย
นะ
ตารางในลาลิก้าสเปนก็คือบาร์เซโลนาเป็นจ่าฝูงนะมีอยู่76แต้ม
ใช่ครับ
เรอัลมาดริดมี72แอตเลติโกมาดริดมี66บิลเบามีอยู่60บียาริวมีอยู่55
นี่ โอ้โห
ซึ่ง5ทีมนี้คือ5ทีมที่ได้ไปแชมเปี้ยนลีก
เอ้ย
สเปนได้5ทีมเหมือนกันเหมือนอังกฤษ
แต่เขาไม่ติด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 เหมือนเรานะครับผม
ใช่ แต้มค่อนข้างทิ้งคราวนี้ก็เหมือนลุ้นแชมป์ระหว่างบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดนะ4คะแนน
ครับ
ส่วนอันดับที่6เรอัลเบติสมีอยู่54
ครับ
ลุ้นเบียดเบียริว
โอ้ยคะแนนเดียวเองนะครับผม
ใช่ผมมาลุ้นให้เรอัลเบติสได้แชมเปี้ยนลีกนะเพราะแอนโทนีจะได้ค่าตัวขึ้น
อ่า
แอนโทนีอยู่เรอัลเบติสไงถ้า พาเรอัลเบติสไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยโอ้โหค่าตัวพุ่งแน่นอน
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นตารางของลาลิก้าสเปนเราไม่ค่อยได้ดูกันเท่าไหร่นะลาลิก้า
ครับ
ก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่บาร์เซโลนากลับมาเนาะกลับมาทวงบัลลังก์
โหแบบเล่นแบบโหคลาสสิกมากเลยครับ
ใช่เพราะว่าล่าสุด
เมาเลย
ศึกฟุตบอลโคปาเดเลก็คือฟุตบอลถ้วยของสเปนนะนัดชิงก็เป็นบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริด
นะ
เป็นเอลคลาซิโก้เลยสุดท้ายบาร์เซโลนาชนะต่อเวลา
ครับ
3-2
ครับอืม
ก็คว้าไปแล้ว1ถ้วยถ้าบาร์เซโลนาได้แชมป์ลาลิก้าอีกก็จะเป็นดับเบิลแชมป์เลยปีนี้
โอ้โหครับ
ก็ต้องบอกว่าฟลิกเก่งจริงๆกุนซือที่เป็นอดีตกุนซือทีมชาติเยอรมันน่ะ
ครับ
ครับผมอ่ะคราวนี้ 11 คนแรกที่คาดว่าน่าจะลงสนามเกมนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ครับ
ผู้รักษาประตูก็คงเป็นโอนาน่า
นี่ ครับ
ส่วนกองหลัง3คนเนี่ยผมเดานะนี่ผมเดานะ น่าจะเป็นเลนี่โยโรแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ลุคชอ
นี่มาแล้วลูกชอ
เพราะว่ากองหลังคือถ้าถามถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟจริงๆอ่ะตอนนี้มันหมดแล้วไงมันก็เหลือแค่ลินเดเลิฟอีแวน
ครับ
เกลี้ยงแล้ว เพราะว่ายังไงเนี่ยผมมองว่ามาสลาอุยก็ต้องยืนวิงขวาเพราะว่าไม่มีดาโล
ใช่ ครับ
ส่วนวิงซ้ายเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นแพทริกดอกู เพราะว่าวิงซ้ายเนี่ยเหลือแค่ดอกูกับแฮร์รี่อาร์มาร์ส2คนเนี่ยผมว่าอโมริมคงไม่เสี่ยงส่งอาร์มาร์ลงเกมใหญ่อ่ะ
ไม่อืม
เพราะฉะนั้นผมเดาว่าก็เนี่ยวิงแบ็กมัสลาอุยต้องถ่างไปเล่นวิงแบ็กขวาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเซนเตอร์ก็หายไปอีกคนนึงอีก
อืม
ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยผมว่าไปเยือนบิลเบาอ่ะน่าจะเน้นเอาชัวร์ก่อนอ่ะในมุมผมนะ
ครับ
อโมริมน่าจะส่งอูกาเต้คู่กับคาเซมิโร่
อ่า
เพราะเกมที่แล้วกับบอร์นมัธคาเซมิโร่ก็ลงมาตัวจริงมาก่อนสุดท้ายก็อูกาเต้เปลี่ยนลงมาแทน
ครับ
แต่เกมนี้ผมมองว่าคู่นี้น่าจะได้ลงคู่กัน แต่ถ้าอีกมุมนึง สมมุติอโมริมอาจจะพักคาเซมิโร่สมมุตินะครับอาจจะเป็นบรูโน่ ฟ r นันเดสถอยลงมายืนคู่กับอูกาเต้
อ่าครับ
แล้วข้างหน้าอาจจะเป็นคอบบี้ไมนูกับกานาโช
อ่ะเป็นไปได้นี่
ถอยนี้ก็เป็นไปได้แต่คราวนี้ผมก็เดาว่าถ้าเอาชัวร์ไว้ก่อนเนี่ยเป็นอูกาเต้กับคาเซมิโร่
ครับ อ่าครับผม
เพราะคาเซมิโร่เองก็เคยเล่นในลาลิก้ากับเรอัลมาดริดก็น่าจะพอคุ้นกับบรรยากาศของแอตเลติกบิลเบา
ครับ
คุ้นกับบอลสไตล์สเปนอะไรเงี้ยครับ ส่วนข้างหน้าหน้าเป้าก็คงเหลือคนเดียวอ่ะฮอยลุน <laughs> ไม่มีใครแล้ว
เอานะ
เพราะว่าชิโดโอบีก็ไม่ได้มีชื่อในเกมยุโรปด้วย
ครับ ใช่
อันนี้ก็เป็น 11 คนแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
ส่วนทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาจากเกมล่าสุดที่พบกับลาสพาลมาส
ครับ
ผู้รักษาประตูเนี่ยซีมอน
โอ้โห
ผู้รักษาประตูทีมชาติสเปน
ใช่ โอ้โห
เคยเห็นฟอร์มอยู่เหนียวมาก
ครับ
ส่วนกองหลังเนี่ยผมก็ยอมรับว่าก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับ
เออเหมือนกัน
จนกระทั่งถ้าดูจากรายชื่อเนี่ยก็มีวิลเลียมเนาะเบอร์9แต่อันนี้ไม่ใช่นิโก้วิลเลียมนะรู้สึกเหมือนเขาเป็นพี่หรือน้องนิโก้วิลเลียมนั่นแหละผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
ตัวสำรองครั้งที่แล้วอย่างที่ผมบอกอ่ะนิโก้วิลเลียมมีอาการบาดเจ็บก็เลยลงมาเป็นสำรองครับน่ะเบอร์10คนแรกเลย
อ่านิโก้ครับอืม
เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่านิโก้วิลเลียมมีโอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่ๆ
โอ้โห
ก็แอตเลติกบิลเบาก็มีทางด้านของบาลเบเด้เป็นกุนซือ
อ่า
ก็เล่นระบบ 4-2-3-1 ก็ค่อนข้างยัดกลางนะผมว่า
อ่า
กลางแน่น
ใช่ ครับ
เล่นหน้าเป้าตัวเดียวเหมือนกัน ก็วัดกันละ แต่ว่าความอันตรายผมว่าอยู่ที่เนี่ยแหละนิโก้วิลเลียมนั่นแหละน่าจะเป็นตัวอันตรายที่สุดละ
ครับอืม
ส่วนคนอื่นๆก็ ผมก็ยอมรับว่าอย่างที่บอกอะเขาไม่ค่อยได้ดูแอตเลติกบิลเบาอะไรเงี้ยแต่เท่าที่ดูฟอร์มมาก็วิลเลียมเนี่ยแหละเด่นสุดละ
ครับนี่
เกมนี้ผมว่าน่าจะวัดกันที่แดนกลางอะครับ ว่าแดนกลางใครจะคุมเกมได้ดีกว่ากัน
ครับ
แต่ถ้าดูจากระบบ ของแอตเลติกบิลเบาเล่นหลัง4เนี่ยแมนยูก็มีโอกาสถ้าสมมติวิงแบ็กสองข้างเติมเกมดีๆนะทั้งมาสลาอุยทั้งดอกูอ่ะ
ใช่ ครับ
ก็น่าจะมีโอกาสเจาะได้อยู่
คนลูกชอก็วางบอลแม่นด้วยนะถ้าวางไปดีๆนะ
ก็ลูกชอก็อาจจะเป็นตัววางบอลยาวหรือว่าเติมขึ้นไปครอสได้
หลุดนะครับผม เออครับผม
โอเคนี่ก็เป็นฝั่งของแอตเลติกบิลเบานะครับ ผลงานนัดล่าสุดก็ต้องบอกว่าโอ้โหย้อนไปนานมากตั้งแต่ปี 2011 2012
ครับ ครับเออ
ซึ่งแมนยูแพ้ทั้งเหย้าและเยือน
นั่นแหละครับผม
สถิติไปเยือนแอตเลติกบิลเบาแพ้ 2-1 เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดก็แพ้ 3-2
นะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแมนยูอ่ะเป็นทีมที่ชอบแพ้ทางบอลสเปนนะเท่าที่ผมดูมา
ว้าว อืม
เจอทีมจากสเปนทีไรแล้วแอตเลติกบิลเบาเนี่ยเป็นทีมที่ pressing เร็ว
อืม
pressing สูงคล้ายๆกับบอร์นมัธอ่ะอย่างที่ผม พูดจากคลิปที่แล้วครับ
นะ
คุยเล่นหลังเกม
เฟสขึ้นมา
ใช่บิลเบาเป็นทีมที่ press สูงเล่นเล่นเขาเรียกว่า press หนักอะ press เร็วด้วย
ครับ
แล้วแมนยูเป็นทีมที่แกะ pressing ไม่ค่อยเก่งชุดเนี้ย เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าอโมริมน่าจะกำชับมาพอสมควรอ่ะ
อืม
ในการเจอกับแอตเลติกบิลเบา
ครับ
แต่คราวนี้ตั้งแต่ปี 2011 2012 มันย้อนนานมากอ่ะ <laughs> ไกลอ่ะ นักเตะเซตนี้ยังไม่มีอยู่แล้วก็ต้องถือว่าแบบก็เป็นล้างไปแล้วกัน
ครับ อ่ะใส่เลือดใหม่
ใช่หายสกอร์ครับข้าวโพด
อ่ะผมให้แมนยูชนะ2-1ครับ
โอ้โห <laughs> thank you มาก
ครับ
ส่วนผมก็ให้ดีสุดละผมว่าบุกไปเสมอ 1-1
นี่ครับ
คิดว่า ลืมบอกแมนยูเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครในทั่วยุโรปฤดูกาลนี้
นี่แหละครับ เออ
ก็หวังว่านัดเนี้ยบุกไปเยือนบิลเบาอ่ะอย่างน้อยก็ขอผลเสมอมาก็ยังดียันให้อยู่
เออครับ
ส่วน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าโดนคือขออย่างเดียวขอแบบไม่โดนถล่มกลับมาก็พอแล้วก็นัดที่2มาลุ้นกันที่โอลด์แทฟฟอร์ด
ครับ ครับ
เพราะว่าผมว่านัดเนี้ยส่งตัวจริงใช่ไหมนัดสุดสัปดาห์หน้าเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยผมว่าแมนยูเผลอๆนะ พักหมดเลยเดี๋ยวดูนะพักตัวจริงหมดเลย
เป็นไปได้
แต่ถ้าเอาโมเดลยังส่งตัวจริงลงอีกนะโอ้โหคารวะเลยอะ เพราะว่า
เออครับ
กลางสัปดาห์หน้าก็ต้องกลับมาเล่นในบ้านเจอบิลเบาอีก
ได้เลยครับ
เกมนี้ผมว่าสนุกแน่นอนแมนยูไปเยือนบิลเบา
นะ
แต่แฟนแมนยูก็ต้องดูแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมหน่อยผมว่าบิลเบา มาตลอดอะ
ผมบอกแล้วไม่เบาครับไม่เบา
ใช่
<laughs> ครับ
แต่อีกหนึ่งอย่างก็ขออย่างเดียวโอนาน่าอย่าสติแตกเหมือนเดิม ถ้าแบบมีลูกผิดพลาดแล้วก็ขอให้แบบประคองสติไว้
หอยลุนกลับมายิงหน่อยลูกเอ้ย <laughs> ครับ
เพราะหน้าเป้าอยู่คนเดียวในยูโรป้าไม่มีใครช่วยนะฮอยลุน
ครับ
โอเคครับอ่ะอันนี้ก็เป็น EP วิเคราะห์ก่อนเกม ศึก Europa League ก็ แฟนแมนยูไปลุ้นกันส่วนแฟนนิวคาสเซิลเดี๋ยวรอสุดสัปดาห์หน้าเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนิวคาสเซิลกลับมาลุ้นแชมเปี้ยนลีกกันต่อ
ใช่ใช่พื้นที่แชมเปี้ยนลีกครับผม
ครับผมโอเคครับ
ครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ EP นี้ไปก่อนนะครับ
ครับ